สวัสดีครับ ช่อง LMT Group ของเรามีไฟฉาย LED ของ Makita มาแนะนำกัน 5 รุ่นด้วยกันนะครับ และทั้ง 5 รุ่นนี้รองรับแบตเตอรี่ 40 โวลต์ของทาง Makita สำหรับผู้ที่กำลังมองหาไฟฉายที่จะนำไปใช้ในการทำงาน หรือจะนำไปแคมปิ้ง เรามาเริ่มกันที่รุ่น ML001G ไฟฉายขนาดเล็กน้ำหนักเบาแบบพกพา จุดเด่นของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ มีหลอดไฟ LED 4 ดวงสำหรับการส่องสว่าง ปรับขึ้นลงได้ 12 ระดับ 170 องศา ตะขอแขวนโลหะติดตั้งกับไฟฉายได้ 2 จุด เพื่อความสะดวกในการใช้งาน รุ่น ML002G LED Lantern and Flashlight โคมไฟและไฟฉายที่ให้ความสว่างรอบทิศ จุดเด่นของไฟฉายรุ่นนี้มีโหมดการทำงาน 3 โหมด โหมดที่ 1 โหมดโคมไฟรอบทิศทาง แสงกระจาย 360 องศา โหมดที่ 2 โหมดโคมไฟ แสงกระจาย 180 องศา และโหมดไฟฉายทางด้านบนของไฟฉายเมื่อต้องการใช้งานเฉพาะจุด ตะขอเกี่ยวด้านบนหัวไฟฉาย สามารถแขวนเพื่อความสะดวกในการใช้งาน และที่พิเศษของรุ่นนี้นะครับ คือช่อง USB สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับการนำไปแคมปิ้ง รุ่น ML003G LED Work Light ไฟฉายความสว่างสูงสำหรับการทำงาน จุดเด่นของรุ่นนี้คือรองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 40 โวลต์ max และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18 โวลต์ ปรับก้มและเงยได้ทั้งหมด 240 องศา ปรับความสว่างได้ 2 ระดับ โดยความสว่างระดับที่ 2 คือโหมดประหยัดพลังงาน เพื่อการใช้งานที่ยาวขึ้น และระบบป้องกันน้ำป้องกันฝุ่น IP65 รุ่น ML006GX ไฟฉายแบบพับหมุนปรับได้ จุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถบิดมุมการฉายแนวตั้ง 7 ระดับ และแนวนอน 5 ระดับ เลนส์กระจายแสงทำให้แสงนุ่มลง และให้แสงสว่างทั่วถึง ปรับความสว่างได้ 3 ระดับ ตัวเครื่องเล็กน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการทำงานในพื้นที่แคบ หรือจะนำไปแคมปิ้ง และรุ่น ML007G LED Spotlight ไฟฉายเฉพาะจุดสำหรับการทำงานที่ต้องการความสว่างสูง จุดเด่นของรุ่นนี้คือโหมดการทำงาน 4 โหมด โหมดที่ 1 โหมดเฉพาะจุด โหมดนี้ส่องสว่างได้ไกลสุด 640 เมตร โหมดที่ 2 โหมดไฟสว่างวงกว้าง โหมดนี้แสงจะกระจายรอบทิศทาง โหมดที่ 3 คือโหมดที่รวมกันระหว่างโหมดเฉพาะจุด และโหมดไฟสว่างวงกว้าง โหมดที่ 4 โหมดไฟแฟลช โหมดไฟกระพริบสำหรับงานกู้ภัย โดยวิธีเปิดโหมดแฟลชนี้นะครับ คือกดค้างที่ปุ่มโหมด ปรับก้มเงยได้ 90 องศา เพื่อความสะดวกของผู้ใช้งาน และขอเกี่ยวสามารถดึงออกมาเพื่อใช้แขวนได้นะครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับไฟฉายที่สามารถใช้งานได้กับทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นสายคล้องแบบต่างๆ ปากกาจับไฟฉาย และขาตั้งสำหรับไฟฉาย สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจไฟฉายทั้ง 5 รุ่น และผลิตภัณฑ์อื่นๆของทางบริษัท ก็สามารถเข้ามารับชมข้อมูลเพิ่มเติม ได้ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงาน LMT Group ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ